และนี่อีกเมนูหนึ่งนะคะ ต้มยำทะเลน้ำใสนะคะ ดูสีสันเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมนะคะ ชิมน้ำก่อน คือรสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ ปลาหมึกนะคะ เนื้อปลาหมึก สดมาก สดจริงค่ะ อร่อย น้ำอร่อยมาก โอ้ยห้ามพลาดเลยค่ะ สมกับการรอคิวค่ะ ร้านเปิด 10:30 เรามาก่อน 10 โมง แล้วคิวยาวมากค่ะ ตอนนี้แล้วเขาปิดเปิด 10:30 ปิด 4 โมงเย็นด้วย คือลูกค้ามาเยอะมาก ถ้าเราไม่มารอคิวก่อนไม่มีทางได้กินเลยค่ะ อร่อยค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะจากที่รอคิวมานานนะคะมีกะเพราโคตรปูแม่ลาหัวหินนะคะ นี่เนื้อปูเขาจะมาแบบแน่นๆเลยนะคะ อันนี้คือตรงส่วนของกรรเชียงปูนะแต่รสชาตินะ รสชาติแล้วปูสด พริกเผ็ดถึงใจที่นี่นะ ถ้าบอกว่าเผ็ดน้อยเผ็ดอะไรนี่นะไม่ได้นะก็คือต้องสูตรเขาเลยค่ะ อร่อย แล้วก็อันนี้อีกเมนูหนึ่งนะคะ ต้มยำทะเลน้ำใสค่ะ นี่โอ้โห
กินเรื่องส่งครับ
แค่แบบ ค่ะ
ขออนุญาตเก็บตังค์นะครับ
ได้ค่ะ
20 บาท